วลเลย เพราะได้แนวทางและวิธีการอีก ที่มันสำคัญมากกว่าสูตรปุ๋ยที่ทำให้ลูกใหญ่คือตัวนี้แหละครับน้อง
ใช่
สีของลำไยที่มันโอเคมันต้องเป็นสีที่
ใช่
งามจริงๆนะครับคืออัตราการที่เขาทำแล้วเขาจะไม่โดนตัดตะกร้า มันก็มีผลเพราะวันนี้ถ้าเกิดเราใช้คุณภาพดีแบบนี้
อืม
คนเก็บสบายใจแม่คนเก็บเขาคือถ้าเกรดไม่ดีเขาก็โดนตัดไงแต่เขาโดนซื้อกินมั่งซื้ออะไรมั่งแต่คือถ้าแบบนี้คือไม่โดนไง ใช่เขาก็มีประโยชน์ของเขา และเขาก็ไม่คุยกันเลยนะ70คนนี้เงียบเลยเนาะ
ไม่รู้จักกันไงเนี่ยที่มาด้วยกันเนี่ย ไม่รู้จักกันเลย
กะวันนี้ถ้าอย่างนี้ได้ประมาณกี่ตะกร้า
คนที่ ได้ลำไยสวยๆงามๆเขาจะได้30กว่าที่ไม่ได้ลำไยสวยก็
6 เม็ดเต็มมือกันนะ ใช่ใช่
จัมโบ้อ๋อ
ครับเพราะฉะนั้นแนวทางการทำลำไยที่ชัดเจนคือ1จะต้องทำให้เจ้าของสวนมีความสุข คนเก็บ happy นะครับ happy ได้ตังค์ด้วยนะแล้วก็คนขายก็เอาไปทำกำไรได้เพราะฉะนั้นวัฏจักรตรงนี้มันสำคัญ ใช่
ตอนแรกเขาตั้งใจว่า10วันที่15เก็บ
แต่ สะใจเลยไหม พวงเนี่ยเนื้อแน่นๆเลยไม่มีเสียหายเลยนั่นคือประโยชน์ของการที่ เราได้ทำลำไยแบบ คุณภาพจริงๆอ่ะ อ๋อครับ ครับ ดูดิครับเนี่ย
ที่5 ไร่
โอ้โห5 ไร่ก็แสดงว่าเฉลี่ย5 ไร่นี่มีอย่างอื่นด้วยปะ
ไม่มี
ไม่มี
มีแต่ลำไย
นับยำอย่างเดียว5 ไร่ก็ได้500,000ได้ไร่ละแสนนุช
ได้เลยแสน
วันนี้ที่รอคอยนะครับของแม่สนิทนะครับคือแม่ของน้องดุยนะครับคือการเก็บลำไยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าลำไย500,000ที่เหมามืดไปนะครับเป็นยังไงกันบ้างโอ้โหตื่นเต้นเขาว่าลูกใหญ่ลูกสวยน่าดูเลยก็มันมาจากของสวยเพราะฉะนั้นของสวยต้องได้ราคาดีไปดูกันครับ แนวทางของการเหมามืดนะครับบางคนสงสัยว่าเป็นยังไงนะครับขั้นตอนคือวันที่เขาซื้อนะครับเขาก็จะมาตกลงราคานะครับกับจำนวนตันที่กะเกณฑ์ไว้นะครับแปลงนี้นะครับเปิดไป 520,000แล้วก็ตกลงที่ 500,000นะครับแล้วก็มีการจ่ายมัดจำมาก้อนหนึ่งแล้วนะครับ 20% 30% ก็คุยกันแล้วแต่ตกลงแต่วันเก็บครับเริ่มเก็บ ก่อนเริ่มเก็บจะต้องโอนตังที่เหลือมาให้หมดซึ่งแปลงนี้เคลียร์เงินเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เริ่มเก็บได้แล้วข้างบนนี่เหมือนเอาไว้ได้อีกนะเพราะว่ามันยังไม่ใหญ่เท่าไหร่เขาเก็บข้างล่างมานะครับ แต่เป็นปั้นดีจังเลยเป็นพวงดีจังเลยนะครับ ของพวกนี้ถ้าอยู่ในตะกร้าจะใหญ่กว่านี้ครับแล้วคือตอนนี้ตอนเช้าอยู่ถ้าเจอแดดมันจะพองขึ้นมาอีกนิดนึงอันนี้ครับลำไยสวยงามจริงครับดูต้นนี้ฮะ อันนี้คือเต็มระบบเลยนะนุชใช่ไหม เต็มระบบเลยนะครับเต็มระบบทุกอย่างเลย ตั้งแต่ทำสารครับจริงๆแล้วการทำสารมันก็มีหลากหลายวิธีแต่ของน้องดุยนะครับก็บอกให้แม่ว่าปีนี้ลองทำสูตรชาตรีเลยพี่ชาตรีเต็มที่เลย
ไม่ลงดิน
นะครับ ไม่ลงดินเลยครับปรากฏว่าอัตราการออกของดอก ค่อนข้างที่จะเสมอกว่าแล้วก็ออกดีกว่าทุกปีเลยด้วยซ้ำนะครับแต่ในอดีตนะครับมันมีการลงดินเพราะฉะนั้นการออกก็จะไม่เสมอเท่าไหร่บางต้นก็ออกมั่งไม่ออกมั่งแต่พอได้ทำใบอย่างเดียวเนี่ยครับโอ้โหออกดีจัดนะไปดูกันครับ อันนี้มันกำลังแห้งนะครับกำลังจะแห้งสีสันก็คือถ้าเป็นผมถ้าเป็นลายกิโลเนี่ยยังเก็บไม่ได้นะต้องแขวนไว้อีกนะเพราะเราเอาน้ำหมักแต่ถ้าเหมามืดมันแล้วแต่เจ้าของที่เขาซื้อไปว่าเขาจะเก็บลูกไซส์ไหนเขาทำตลาดได้แบบไหนเพราะบางทีราคาดีนี่ก็ใหญ่แล้วนะ ถ้าแบบนี้ดูง่ายๆนะนุชถ้าไปดูที่ห้างบางห้างที่เขาไปขายกันเล็กกว่านี้นะ ใช่ราคาปลีกก็50-60นะเล็กกว่านี้อีกอันนี้ก็คือไซส์ก็คือใหญ่กว่าในห้างแล้วนะครับแต่ยังไม่จับเท่าไหร่ นะครับแต่ทีนี้เหมามืดกับลายโลมันก็ต่างกันนะเนาะเหมามืดก็คือเขาพอใจเก็บก็เก็บนะครับ เริ่มเก็บตะกร้าแรกก็ได้หรือเขาจะแขวนไว้ก่อนเก็บไล่ๆไปก็ได้นะครับแล้วแต่เขา เลยเพราะว่าเป็นสิทธิ์ของเขาแล้ว
หนักมาก
ใช่แปลงนี้ได้ลงไทโอแคล นะครับทางดินด้วยนะครับ ตัวอะไรครับ <laughs> คือจริงๆแล้วฮะต้องบอกพี่น้องทุกท่านว่า ต้นเล็กๆแบบนี้ การที่ทำให้เขาไม่แตกอะมันก็คือเก่งละ และที่สำคัญคือต้นเล็กทำให้เป็นรุ่นเดียวกันกับต้นใหญ่นั่นก็คือเรื่องแปลกเลยเพราะส่วนใหญ่ต้นเล็กจะต้องอาจจะเก็บก่อนเก็บที่หลังอีกนะครับโตไม่เท่ากันด้วยนะครับและที่สำคัญคือ โอ้โหได้ทุกพวงนุช นะครับได้ทุกพวงเลยแล้วก็โตดีเดินทะลุมานี่ไหม นี่ฮะ สะใจเลยไหม อันนี้ก็เริ่มไซส์ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วนะครับแสดงว่า2ต้นแรกเนี่ยมันออกช้ากว่าเขาดิ
อ๋อ
ใช่อันนี้มันออกใช่ข้างในใหญ่ยิ่งข้างในนี่ใหญ่เบ้อเร่อเลยนะดูดิและที่อยากให้พี่น้องทุกท่านคือไม่มีเสียหายนะ
ข้างในใหญ่หมด
เห็นไหมฮะไม่มีเสียหายเลย ครับอันนี้ก็คืออันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้คือลูกที่สลัดเนี่ยฮะดูพวงทั้งพวงเนี่ยเนื้อแน่นๆเลยไม่มีเสียหายเลยนั่นคือประโยชน์ของการที่ เราได้ทำลำไยแบบ คุณภาพจริงๆอ่ะเพราะถ้าคุณภาพไม่จริงเนี่ยไม่ได้หรอกนะครับแปลงนี้500,000แล้วดูนี่มีกี่แถวเองนุช ลำไยเขามีแค่2แถวเองนะครับตรงเนี้ย 2-3 แถวเองนะครับแต่ยาว นะครับ สวยงามจริงเนี่ยแล้วหนักเนาะหนัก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 ครับหนัก เดินมาได้หน่อยเห็นก็คือนี่ยังไปไม่หมดกี่ต้นเองนะครับก็คือเนี่ยฮะดูลูกแน่นๆเลย โอ้โหดูหนักหนัก เจ้าของสวนดูฮะ โอ้โห ว่าสวัสดีครับซอสวัสดีครับ สวัสดีครับซอ
กำลังแจกโรงทานพอดี โทรมาพอดี
ลงทานที่ไหน
เขาวัดเขาแดงเนี่ยค่ะ
อ๋อไป เลยครับพากันไปเลยรถขวางปะวะ
ทำแล้ว
ทำเสร็จแล้ว
ยังแจก
กำลังจะไป
ได้ยินเองจะมาแล้วมารับตังค์ก่อน
อ๋อครับ ครับ ดูดิครับเนี่ยฮะดูแต่งตัวนะถ่ายรูป คือแม่เขาจ่ายยังไง เราต้องถามก่อนเนี่ยเพราะคนรับตังค์ใช่ไหมใช่เขาจ่ายแม่ยังไงที่
อ๋อ
โอนมาจำมาก่อนเท่าไหร่
โอนมาจำ150,000
แล้วที่เหลือก็จ่ายแล้ว
จ่ายแล้ว
วันนี้จ่ายโอนหมดแล้ว
ใช่ 500,000
โอ้โห ลำไยแม่ดูดิสะใจไหม
ขยับมา
สะใจมาก
สะใจสะใจมากนะฮะโอ้โหผมพวง
โอ้ ดีใจมาก ปีนี้ภูมิใจมากเลย
ครับ
อันนี้เขาขายเองนะเนี่ย
<laughs> ก็ขายเองนะฮะ
ขาย
ใช่
ใช่
เองนะเนี่ย
ขายเอง
ถ้าของมันไม่สวยขายไม่ได้หรอก
ใช่
จริงมันอยู่ที่ของนะแม่อันนี้กี่ต้นนะ
ใช่ 109
193 ต้น
แล้วก็12 จริงๆในเพจเราลงไว้ฉีดยาประมาณ
กับตา
1,500 จริงๆฉีดยา 2,000 นะครับต้องเรียนพี่ตอนนี้ผมแก้ข้อมูลไม่ได้นะ 2,000 นะครับประมาณ 2,000 ลิตรใช่ไหมน้องดุย
ใช่ใช่
ฉีดยาประมาณ 2,000 ลิตรตลอดนะครับใช่ก็ถือว่าได้ทะลุเป้าเลยแหละ
ใช่
นะ <laughs> ทำลำไย2 ปี 800,000 น่ะใช่ป่ะ
ใช่
ใช่
ทำลำไย2 ปี 800,000 น่ะ
193 ต้น
193 ต้น2 ปี 800,000 น่ะ
พื้นที่5 ไร่
โอ้โห5 ไร่ก็แสดงว่าเฉลี่ย5 ไร่นี่มีอย่างอื่นด้วยป่ะ
ไม่มีมีแต่ลำไย
ไม่มี
นับลำไยเดียว5 ไร่ก็ได้500,000ได้ไร่ละแสนนุช
ได้เลยแสน
โอ้โหเขาบอกว่าลำไยอ่ะราคาไม่ดีหรอกทำไม่ได้หรอกนี่ครับ5 ไร่ 500,000ถ้าแม่มี100 ไร่แม่ได้เท่าไหร่วะน่ะ
โอ้ พูดไม่ถูกเลย
คนเก็บยิ้มเลยดิ แบบเหมาก็คือไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายกับเขาอ่ะ
เรารับหลังแล้วกลับ
ใช่
แต่ก็น่าจะยุ่งอยู่แต่ว่า
โหแม่มาใกล้ๆโอ้โหนี่ให้เข้ากับสีทองเลยดินี่นี่ดูลำไยสีทอง
คล่องจริง
ใช่สวยสวยจริงสวยทั้งเจ้าของสวนสวยทั้งลำไยอ่ะ
มือให้ลูกชายลูกชาย
ใช่นี่นะตบมือเก่งมากนะฮะ
ตบมือหน่อย
นี่ฝีมือดูแล
ฝีมือดูแลลูกชาย
ๆด้านหน้าพี่
ที่เขาฉีดอ่ะ
ที่ปรึกษาพี่เมื่อวานเนี่ย
อันนี้ก็คือจัดสูตรไปแล้วนะครับก็เริ่มใช้แบบเต็มที่นะครับอันนี้ก็เป็นแปลงแต่ตอนแรกๆก็ยังไม่ได้ใช้
เริ่ม ไม่ได้ใช้เริ่มสร้างเนื้อ
เพิ่งมาเริ่มสร้างเนื้อครับสูตรเราก็น้องดุยถามไปเพราะใช่ใช่
ข้างกัน ส่วนข้างกัน อันนี้พี่ดา
จ้า
เดี๋ยวครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเอาแบบนี้เลยนะ เฮ้ยนี่เฮ้ย เป็นตะกร้าอะไรวะเนี่ย
ของไทยแต่ไทยใหญ่
ตะกร้าแบบนี้เฮ้ย
ไม่ใช่ อ๋อ อันนี้ใช่
นี่ครับตะกร้าหาบเขาไม่ใช้เข่ง
ใช่
เขาไม่ใช้เข่ง
แมงสอนโอ้
สอน
ไอ้ต้นพวกนี้มันยังโตนะปกติมันใบเล็กๆเนาะ
ใช่
ใช่
ใช่ใช่มันใบเล็กๆจริงๆแล้วใบเล็กๆเกือบๆจะเป็นใบแก้วแบบนี้จริงๆมันจะต้องแตกบ้างนะ ใช่แต่ทีนี้ก็คือที่ดูครับแม่มันไม่แตกเลย
ไม่มี
ไม่มี
ลำไยไม่มีแตกเลยนะครับ
ไม่มีแตกเลย
อดใจไม่ไหวไปดูในตะกร้าดีกว่า
กำลังเก็บเงิน
นี่ วันนี้ อันนี้ก็ทีมงานแต่งคุณภาพนะครับมาแต่งช่อให้ด้วยก็คือครบวงจรเลยใช่ทีมงานคุณต้นมาแต่งก็คือคุณต้นก็จะดูแลเรื่องการแต่งที่เป็นสินค้าคือถ้าใช้ปุ๋ยกิฟฟารีนแล้วตั้งคุณต้นแต่งมันจะลงตัวมากเลยเพราะว่ามันจะเป็นพวง
ทีมงานพี่ต้น
แต่งง่าย
เนี่ยตรงเนี้ย เข้าตรงนี้พี่
เอาไป ดูบอกเข้าตรงนี้เข้าไปดู
เอาไฟ
อ๋อไล่พี่ใหญ่เหรอ
ไม่ใช่เขา
อ๋อ
จุดไล่ยุงเมื่อเช้า
นี่ในลูกล่วงเหรอ
นี่ลูกด้วง3ตะกร้า
เออลูกล่วงน้อยมากมันเป็นพวงอะเนาะ
นี่
วันนี้เอากี่ตะกร้า
เนี่ยมันดูมันงาม
เออลำไยงามเลยใช่ไหมฮะ
ลำไยดกงาม
ปกติลำไยอย่างนี้จะได้ประมาณกี่ตะกร้าวันหนึ่งอะ30ได้ไหม40ได้ไหม
หมอแล้วเก็บสักวันค่ะมือแบบนี้นะ
เอาแล้วเพิ่งเจอเหรอ
เพิ่งเจอ
อ๋อ
เพิ่งเจอลำไยแบบนี้
กินข้าวด้วยนะ
มานี่ไม่มีสวยเพิ่งมีสวยที่นี่ใช่ไหม
แต่ว่ามาเข้า ทอง030นี่เลยค่ะ
อ๋อสวยนะฮะ
ไม่มานานเลยค่ะ
สามส่วนนี้ตามสวน
ใช่ใช่
สามส่วนนี้
นู่นพวงเบลเลอร์เลยไปดูตรงนู้นตากแดดนะอันนี้ครับก็คือเก็บอันนี้ให้เห็นนะครับถ้ามันเป็นพวงอะลำไย
อ๋อมาจากไหน
อันนู้นน่ะ
ลูกร่วงมันน้อย
อันนู้นน่ะคนเดินขีดไม่ได้แล้วอ่ะ
มันติดเหรอ
มันติดมันย้อยติดกระทางหมดเลย
อ๋อโอ้โห นี่เป็นพวงเลย
ไปถ่ายมา
นี่ โอ้ให้แม่ถือได้ไหม
อะไรกับแม่อะไรกับแม่พวกเองก็ถือกันก็ได้ดอก
แม่ถือให้หน่อยดิ เออเนี่ยโห
งามจน
โหสุดยอดเลยฮะเนี่ย เป็นพวงงดงามมากเลยด้วยสุดยอดเก่งมาก
เออ
สวย
ลงเฟซไปคนขอกินบ้าง <laughs> สุดยอดเลย อันนี้ฉีดยาไปกี่วันแล้วนะดุยหลายวันอยู่นะ
โอ้7-8 วันแล้ว
อันนี้ไทโอแคลเราดุยได้ใช้ตอนไหนนะ
รอบที่แล้วรอบสุดท้าย
อ๋อก่อน
แต่ไอตอนฉีดทางดินเนี่ย ระยะประมาณ5 เดือน 5 เดือนกว่า
5 เดือนกว่าก็ได้ใกล้ก็คือลงดินแล้วเนาะ
ลงดิน
ดุยบอกได้ฉีดไทโอแคลลงดินหมดตอน5 เดือนกว่าตาม step เลยนุช นะครับนี่เรามาวิเคราะห์ดูในกองดีกว่าดุย
ขอถ่ายหน่อยนะ
นะครับถ้าดูในกองเนี่ย ให้ดูสิ่งแรกที่ดูคือ นั่นมันไม่แตก
นี่ตรงเนี้ยสวย
มันไม่มีแตกเลยนะมันไม่มีแตกแบบ คือหาแมงวีก่อน
<laughs> ไม่ค่อยมี
ใช่เพราะถ้าลำไยแตกมันจะมีแมงหวี่ใช่ไหมใช่ครับแล้วมันก็น้อยมากเลยเนี่ยแล้วก็คือ
น้อย
อัตราคือในพวงอ่ะพวงเขาพอดีพอดีนะครับแต่ที่สำคัญคือผมว่ามันแน่นมันหนัก
อ๋อถ่ายวิดีโอไป
อยากดูพวงเล็กๆพวงนึงว่ามันกี่กิโลเนี่ยอย่างเงี้ยอ่ะ ลองชั่งดูดิ
อ๋อ
เฮ้ยบ้าแล้ว
ฮะ
พวงละโลเนี่ย
เล็กๆกันนะ
แล้วเนี่ยโลนึง เนี่ย
เออ
ไม่ได้ เกือบโลนั่นน่ะ อาตีไป9 ขีดเอา หล่นไปแล้วเอา เนี่ยแล้วถามว่าเราไม่ต้องทำเยอะเลยเนาะ ใช่มีนี่กี่พวงเล็กๆเอง คือลำไยถ้าดีอะดุยสังเกตง่ายๆรู้ป่ะอะไรอะเขาจะเงียบ
เขาจะไม่คุยกัน
เขาจะไม่คุยกันอันนี้คือสุดแดนแล้วเหรอหรือไปข้างหลังอีกอ๋
ยังลงไปอีกมีอีก
อ
เขาจะเงียบเขาจะไม่คุยกัน
เปิดทางรถไว้ไหมรถอ้อมอ่ะ
มันใกล้เคียงกันหมดเลยเนาะน้องดุย
อืม
เบอร์มันลงตะกร้าง่ายใกล้เคียงกันหมด
ดูสามตะกร้าดูลูกล่วงเนาะ
ก็เนี่ย สามตะกร้าลูกล่วงหน่อยเดียว
3 ตะกร้าครึ่งเลยเนี่ยดูนะ
เออ
ใช่ก็ลูกร่วงประมาณ 2-3 โลก็คือประมาณน่าจะ
เออ
10% ใช่อันนี้ดีดีดีจัดเลย เดินไปดูตรงไหนนิดนึง ไป โอ้โหนี่ตรงนี้ใหญ่ว่ะเฮ้ยยิ่งข้างล่างยิ่งใหญ่อะ ใช่ไหม
ใช่ข้างล่างใหญ่กว่า ข้างล่างดอกมันจะโรยก่อน
ดอกแรกเหรอ
ใช่
โอ้โหนี่นุช พวงนี้จังเลยเป็นพวงพวงเฮ้ยนี่เจอแล้วไงนี่
<laughs> ตาม
นี่สวยเนี่ยคนเก็บก็สวยเห็นไหม
เออลำไย
<laughs> สวยใช่ไหม
ลำไยก็สวย แข็งแรงด้วย
นี่เจอแล้วนี่
อ๋อหาลูกแตก
หามานานเลยนะเดินหามาหาลูกแดก หาลูกแดก
อันนี้คาดว่าแตกจากอะไร
คือไซ ส์มันเล็กกว่าเขา นี่ พวงดีๆนะฮะก็คือกำลังดี ก็ต้องตากก่อนแต่เดี๋ยวค่อยดูนะมันแห้งไว
อืม
ที่พี่เคยเจอของคือของพี่เกรดวอลไปมันแห้งไว นะครับเจอแดดนิดเดียวก็แห้งแล้ว
อืม
แล้วคืออัตราการที่เขาทำแล้วเขาจะไม่โดนตัดตะกร้า มันก็มีผลเพราะวันนี้ถ้าเกิดเราใช้คุณภาพดีแบบเนี้ย
อืม
คนเก็บสบายใจแม่คนเก็บก็คือถ้าเกรดไม่ดีเขาก็โดนตัดไงแต่เขาโดนซื้อกินมั่งซื้ออะไรมั่งแต่คือถ้าแบบนี้คือไม่โดนไง ใช่เขาก็มีประโยชน์ของเขา และเขาก็ไม่คุยกันเลยนะ70คนนี้เงียบเลยเนาะ
ไม่รู้จักกันไงเนี่ยที่มาด้วยกันเนี่ยไม่รู้จักกันเลย
กะวันนี้ถ้าอย่างนี้ได้ประมาณกี่ตะกร้า
คนที่ ได้ลำไยสวยๆงามๆเขาจะได้30กว่าที่ไม่ได้ลำไยสวยก็ได้20กว่าค่ะ
อ๋อ 20 กว่า
โอ้
แล้วแต่ได้มือค่ะ
แล้วจะได้เบอร์แต่นี่มันต้นเล็กก็เก็บง่ายหน่อยเนาะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อันนี้สวยไหมเนี่ย
สวยอยู่
สวย
อันนี้
เลยกับอีก
รอ
ใจมากเลยค่ะกลับบ้านนี่3 วันถึงบ้าน
โอ้ไม่ต้องกลับล็อกกันนะ
3 วันถึงบ้าน
อยู่ประเทศไทยนี่เนาะ สนุก
ยายได้เงินดีกว่าดิ
ได้เงินดีค่ะ
พูดมาอยู่ไทยพูดไทยเก่งมาอยู่กี่ปีแล้วเนี่ย
อยู่5 ปีค่ะ
อ๋อ
เก่งมากนะ
จากพม่า
จากพม่านะครับ ถ่ายคนสวยใส่ตะกร้านะครับ โอ้ ทีเนี้ยมันจะเป็นพวงพวงบางพวงก็มีติดหลายเบอร์หน่อยใช่แต่ถือว่าโอ้โหเนี่ยฮะ3-4 พวงก็จะเต็มตะกร้าแล้วนี่ครับเราขวางเขาแล้วครับ
โทษทีโทษทีไปละ
มาแล้วฮะเดี๋ยวดูตอนเทหน่อยฮะ นี่ เทให้หน่อยเทให้หน่อย นะครับนี่ฮะเห็นไหมฮะเนี่ยก็คือไม่มีแตกนะครับ นี่ ครับก็คือให้ดูคือไม่มีแตกนะครับ แต่การนี้จะเต็มแล้วนะครับเผื่อมาแป๊บเดียว
เออ
โอ้โห งามทั้งคนเก็บงามทั้งลำไยนะครับ อ้าวเขาเดินหนีเราไปแล้วนะฮะ แสงแดดแรงหน่อยนะครับ เฮ้อ ป๊าดอนุยืน
มากเลย
สวยงามนะครับ
มากเลยเนาะ
ใช่
เออแล้วทำไมไม่ค้ำ
นะฮะ เทเลยครับ
ทำไมไม่เอา
ยกใส่
<laughs>
ยกเทเลย
เก็บวอลได้
นะครับ
ใช่
ดูถ้าเป็นพี่นะ1 2 3 4
ไม่ต้องเอาเทไปเลยลงไปเลยฮะจะดูฮะ
ค้ำหมด เออค้ำหมด
พี่จะเอากลับไปไม่ค้ำ
ใช่
ไม่ค้ำก็อยู่ได้
<laughs> มาดูนะครับ
อ๋อ
เป็นวักเป็นเวรทำไม
เนี่ย
ตามล่าหาลูกแตกนะฮะ
โอ้โหเนี่ย
ไม่ค้ำดิ
นี่ฮะเอาโหนี่ฮะ
เก็บวอลมันเหยียบ
ใช่
แล้วใบไม่โทรมปีหน้าออกดีอีกรากก็ไม่เสีย
เออ เกตวอลโดยใช้250
ดุยเกตวอลดุยใส่เท่าไหร่นะเพราะบางคนมาถามว่าเฮ้ยลำไยสวยๆแบบนี้ใส่เกตวอลเท่าไหร่
250ครับเพราะผมมองว่าลำไยผมมันดกมาก
ครับ ใช่ แล้วที่สำคัญนะครับก็คือคนจ่ายตังปุ๋ยไม่มีอั้นอ่ะ
และลูกใหญ่ ใช่
ใช่คือแม่จ่ายตังค่าปุ๋ยไม่อั้นอ่ะไม่เคยอั้นปุ๋ยว่าเฮ้ยดุยแพงนะเว้ยให้ดุยสูงนะเว้ยให้ดุยราคา
ปีนี้ไม่อั้นเลย
ไม่มีเต็มที่
ปีนี้เต็มที่เลย
ก็เลยได้
ใช่
ผล
ได้แบบนี้ไงครับเพราะฉะนั้นคืออย่างเกตวอลมันสำคัญจริงๆนะครับอย่าให้แม่ยืนอยู่ใกล้ๆตรงนี้ นี่แหละนี่แหละ ได้แล้วสวยทั้งคู่เลยเนี่ย ก็เราจะก็ถ่ายรูปไปด้วยอัดคลิปไปด้วยนะครับสวยงามฮะ ไปดูไหม นะฮะเดี๋ยวเราก็จะปิดคลิปแล้วนะครับเพราะว่าแม่จะไปทำบุญต่อฮะ
โอ้ไปไหนนะอยู่แถวนี้แหละ
ยังไม่รีบไม่รีบบุญก็ยังไม่ทอด
ยังไม่ทอด
ทอดตายเหรอแม่ ทอดตาย แม่เป็นยังไง เลี้ยงอะไรพวกขนมพวกน้ำพวกของแห้ง
ร้อยเอ็ด
นี่นะครับเขาบอกว่าลำไยสอยดาวไม่มีคนเก็บนี่ครับนี่ <laughs> ครับ
โอ้คนเก็บเยอะเยอะค่ะใช่
ใช่ลำไยอย่างนี้เก็บสบายใช่ไหมฮะ
หวานหวานกรอบๆค่ะ
<laughs> อันนี้เคยเก็บมานานยังครับ
เก็บมานานแล้วค่ะ
โอ้ดีจังเลย
สวยมากอะเอาลงมายิ่งสวย เนาะ
ปกติเก็บแบบนี้อย่างเดียวหรือเก็บกำปุกด้วย
กำปุกด้วยค่ะ
อ๋อถ้ากำปุกก็ไปตลาดอีกที่หนึ่ง
ค่ะ กำปุกกำฟาด
อ๋อแล้วแต่เท่าแก่สั่ง
จ้าแล้วแต่ตะแก่สั่ง
ครับ งดงามจริงนะฮะนี่ มันอลังการนะ มันเป็นพวงพวง เหมือนนี่เป็นแบบอย่างนะครับพี่น้องทุกท่านดูการแต่งกิ่งนะครับ นอกเหนือที่เราจะมาดูผลผลิตเลยนะครับแล้วดูการแต่งกิ่งที่การแต่งกิ่งเขาเอาไว้เป็นช่อช่อ คือกิ่งฝอยไม่มีเห็นไหม
ฮัลโหล
มีแต่กิ่งหลักๆนะครับอันนี้เป็นแนวทางที่พี่น้องทุกท่านลองเอาไปปรับใช้ได้นะ
ฮัลโหลบูม โอเคโอเคเดี๋ยวพี่เดินออกไป
อย่าไปหวงกิ่งเยอะครับ หวงกิ่งหมายความว่า
ครับครับ
ครับ
กิฟฟารีนกัน
อ๋อ
ใช่ใช้กิฟฟารีน
นี่ครับก็เป็นการทำตะกร้า
กิฟฟารีนมัน ผมใช้มา6 ปีแล้ว ปีที่แล้วก็อย่างนี้แหละ ไม่เคยพลาด ฮะ อ๋อ ไม่ค่อยร่วง ลูกใหญ่แต่ไม่ร่วง มันมีตัวยาที่ทำไม่ร่วงฮะกิฟฟารีนเขามี เนี่ยนะ
พอแห้งเนาะพอแห้งมันเหมือนมันจะพองขึ้นมาอีกนิดนึงนะ ใช่แต่สีสันชอบมากครับชอบสีสันของเนี่ยคือพอดูในตะกร้ามันก็เหมือนว่าเฮ้ยมันยังไม่ใหญ่เท่าไหร่เนาะแต่พอมาอยู่ในมือนี่ ก็ไม่น้อยหน้านะนุชนะ6 เม็ดเต็มมือก็นะ ใช่ใช่
จัมโบ้อ๋อ
ครับเพราะฉะนั้นแนวทางการทำลำไยที่ชัดเจนคือหนึ่งจะต้องทำให้เจ้าของสวนมีความสุข คนเก็บ happy นะครับ happy ได้ตังค์ด้วยนะแล้วก็คนขายก็เอาไปทำกำไรได้เพราะฉะนั้นวัฏจักรตรงนี้มันสำคัญแต่ถ้าเกิดทุกอย่างเนี่ยมันมาจากการที่ทุกเริ่มต้นไม่ดีอ่ะ คนเก็บจะได้ตังค์จากไงอ่ะใช่ไหมใช่
ใช่ใช่
แล้วคนขายใครจะมาซื้อแพงอ่ะเพราะว่ากำไรเขาไม่มีเพราะฉะนั้นวัฏจักรแรกครับเริ่มต้นตั้งแต่เราก่อนนะฮะถ้าเราลองตัดสินใจดีๆว่าการสูตรแบบนี้มันสามารถทำให้เราได้กำไรได้วัฏจักรนี้ก็จะสมบูรณ์แบบเศรษฐกิจไทยก็จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆครับใครบอกว่าทำลำไยไม่ได้ตังค์ผมเถียงเขาเป็นเอ็นเลยนะเพราะว่าแปลงเนี้ย5
ใช่ เขาไม่กล้าซื้อ
ไร่ได้500,000
<laughs>
เฉลี่ยไร่ละแสนนะครับ
ครับปีที่แล้วได้300,000
ปีนี้ได้300,000 5 ไร่300,000ปีนี้ก็โดดมาเกือบเท่าตัวครึ่งนะ
ใช่
ใช่เกือบเท่าตัวเนาะใช่เพิ่มอีกประมาณ
ครับ
80% เลย
ทำอะไรลำไย6 ปีไม่เคยว่าไม่ได้ได้ทุกปี
ใช่ครับ เท่ากับ6 ปีที่ทำมาก็คือได้ไปน่าจะเกิน2 ล้านแล้ว
<laughs> ใช่
ใช่ครับแต่ปีที่แล้วได้300,000ปีนี้ได้500,000 5 ไร่ได้800,000อะลำไยอะนะครับนี่ สวยงามจริง ขออย่างเดียวครับวันนี้ฝนจะเพิ่งตกเร็วเพราะว่าเขาจะกล้ากันเยอะๆใช่ไหม โห ข้างล่างมันใหญ่กว่าข้างบนจริงว่ะแสดงว่ามันได้น้ำดีกว่าเยอะมันออกก่อนเนาะ
ใช่ ดินข้างล่างจะดีกว่า ดินข้างบนจะมีหินนิดหน่อย แต่ดิน ข้างล่างจะสวย โคลนนั่นแหละขี้โคลนช้าง
ที่คนที่ตัวช้างอะนะ
เออ <laughs> ขี้โคลน
นะพี่ใหญ่มาชุบสีให้ฮะโดดพี่ใหญ่มาให้พรชุบสีไปแล้ว
โอ้เออนี่สวยเลย
อันนี้แห้งแล้ว เก็บเองแล้วใช่ไหม
ลูกเลิกวาวกันหมดนะ คนงานมันเท่าไหร่40 กว่าคนอ่ะ
โอ้เยอะจังอ่ะ
เนี่ยทั้ง เชียงใหม่
<laughs>
อยู่ไอ ภาคอีสานก็มี
ข้างล่างเริ่มใหญ่จริงว่ะ
ใหญ่ใหญ่
และแห้งด้วย
จะไม่แห้งนะอันนี้มันไม่ค่อยแห้งเอาไปตากแดด
แห้งด้วย
นู่นนู่นนู่นตากแดด
นี่ครับเขาทำตะกร้าสวยมากเลยนะเราดูดิ พวงเบลเลอร์เลย
ตั้งแต่ทำร่วงแค่นี้
ใช่ งามจริง โหดูนี่นี่มันก็ถือเป็นพวงถ้าถือเป็นพวงมันก็เป็นอย่างนี้หมดอะ <laughs> ถือพวงไหนกลุ่มไหนก็เป็นอย่างเงี้ย
อืม
แต่สีอะต้องบอกว่ามันเป็นลำไยต้นเล็กนะถ้าเกิดเราวันนี้เราเก็บลำไยมาวางไว้อะ บางคนก็ไม่รู้ว่าเป็นต้นเล็กต้นใหญ่นะใช่ใช่ถ้าเทียบใช่เพราะสีอย่างเงี้ยมันคือลำไยสีต้นใหญ่นะ
แยกไม่ออก ใช่
แต่จริงๆแล้วมันเป็นต้นเล็กๆแต่ทำสีได้แล้วดูความดกนี่มาดูเขาบอกว่ามันดกไหมนี่มาดูนี่ นี่ นุช การแต่งกิ่งทรงพุ่มมันสำคัญครับมันไม่ใช่ว่าวันนี้จะพามาดูแค่ความดกความสวยความอะไรของตะกร้าอยากให้พี่น้องทุกท่านดูว่าการคัดกิ่งสำคัญ และที่สำคัญคืออย่าไปหวงกิ่งอย่าเอากิ่งไว้เยอะกิ่งหลักๆครับเอาไว้น้อยๆพอแล้วมันจะเป็นปั้นๆนะครับอันนี้ของดุยปะ
ใช่ใช่นี่
แล้วนุชหันไปดูข้างบนนี่นะเห็นไหม
ใช่
กิ่งหลักมีแค่ไม่กี่กิ่งนะครับแต่พอมันปลายยอดมันจะเป็นพวงๆปั้นๆอ่ะ
ใช่
ใช่เหมือนนิ้วมือเราอ่ะใช่เดินมาดูหน่อยไหม เดินขึ้นมานะครับ จะกลับบ้านอดใจไม่ไหวฮะ เริ่มแห้งสีแบบเนียนตามากอันนี้ก็เป็นเชื้อราสูตรของเราที่เราจัดการมานะครับน้องดุยก็บอกว่าพี่เชื้อราตัวนี้ผมไม่เคยใช้เลยสุดท้ายพอได้ใช้น้องดุยบอกคลายกังวลเลยเพราะได้แนวทางและวิธีการอีก ที่มันสำคัญมากกว่าสูตรปุ๋ยที่ทำให้ลูกใหญ่คือตัวนี้แหละครับน้อง
ใช่
สีของลำไยที่มันโอเคมันต้องเป็นสีที่
ใช่
งามจริงๆนะครับเขาเรียกว่าสีนางงามเลยนะฮะเป็นอย่างนี้จริงๆ
มันลูกมันเนียนมันไม่มีเขม่ามันไม่มีอะไรเลย
ใช่ ใช่ครับ แล้วมันเหมือนกันทุกลูกเลย
ใช่
เหมือนกันทุกลูกนะครับคือบางทีแบบสวยจนแบบไม่อยากให้ไปไหนเลยคิดถึงอ่ะรู้สึกผูกพันอ่ะเห็นกันทุกวันอ่ะ
<laughs> ใช่
ใช่ไหมรู้สึกผูกพันไหมลูกเปิดพันลำไยไหม
ยังมองว่าเฮ้ยไม่อยากให้เขาเก็บไปไหนเลยยังอยาก
<laughs> แบบ
<laughs> จะให้เขาอยู่บนต้น
ใช่เพราะว่ารู้สึกแบบใจหายเหมือนกันนะเอาใจหายจริงๆเพราะเห็นตั้งแต่เล็กอ่ะ
เดินใช่ใช่ เห็นรถเข้ามาอย่างเงี้ยอุ้ยจะไปแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ <laughs> นะครับแต่สุดท้ายมันก็ งดงามแบบมันเกินเป้าหมายที่เราวางไว้จริงๆอ่ะมันเกินเป้าจริงๆ
เกินครับเกินเกินเกินมาก
คือจริงๆแล้วตอนนี้ครับมันมีหลายๆตัวที่ผลิตภัณฑ์อย่างเช่นไทโอแคลมันเข้ามาใหม่ประมาณ2 ปีเราก็เอามาทดสอบกันก่อนแล้วก็มาให้ดุยใช้แบบเต็มระบบปรากฏว่าผลมันได้มากเกินคาดจริงๆ
ใช่ ใช่
เราแค่หวังว่าไม่แตก
ใช่
เราหวังว่าดกแล้วไม่แตกแต่นี่มันเกินดกแล้วไม่แตกคือ
ไม่แตกด้วยสีสวยขึ้นมาอีก
สีมันสวยจัดสีมันสวยมากนะครับใช่ตัวนี้แนะนำเลยครับแนะนำเลยไทโอแคลนะครับ
ใช่ เปรียบเทียบกับปีที่แล้ว
คือเหมือนแบบได้ต้นหนึ่งอะของที่ได้จากต้นหนึ่งมันได้คุณภาพหมดเลยเนาะมันก็เลยให้ทำให้แบบลำไยไม่ค่อยได้ขยับไปไหน <laughs> เหมือนลำไยเยอะ นี่แห้งแล้วนะครับ นี่เริ่มแห้งแล้ว
โอ้โหสอง
นู่นนู่นนู่นมันเป็นทางเลย มันเหมือนถ้าดูในรูปมันเหมือนเป็น AI หรือเปล่าวะใช่เหมือนเนี่ย
ใช่ พี่พูดคนที่สี่แล้ว
เหมือนรูป AI เลยเปล่าไม่ใช่เลยว่ามัน
พี่ ผมถ่ายไปบางทีเพื่อนหาว่าใช้
เป็นลำไยจริงๆ
AI ทำ มันไม่ใช่อ่ะ
ใช่ครับมันโหนี่มัน ทั้งหมดเนี้ยมันเกิดจาก เหตุและผลนะใช่ไหมนุช ใช่มันมีจากเหตุและผลมันมีเหตุและผลในตัวมันเองครับ งานที่ได้มามันไม่ใช่ง่ายๆแล้วมันก็ไม่ได้ยากเกินไป นะครับจริงๆแล้วดุยน้องดุยก็ ถามว่าช่วงนี้ใช้อะไร ใช่ไหมดุยดุยเราทำยังไงนะ ดุยก็ถามนะเนาะระยะนี้ใช้อะไรดุยอย่างนี้ดุยอย่างนี้
ฮะ ใช่ใช่
และคือเราวางแผนกันอย่างนี้ครับบางคนสงสัยว่าเฮ้ยพี่ชาตรีวางแผนก็ดุยยังไงคือดุยก็แค่ส่งรูป ในระยะที่จำเป็นจริงๆเรามาดูระยะดอกเรามาดูแต่ส่วนใหญ่แล้วอะถ้าดุย ส่งรูปมาดุยเป็นคนที่สื่อสารทางรูปได้ดี
ครับ
ดุยจะถ่ายรูปเป็นเพราะฉะนั้นผมก็จะดูจากรูปแล้ววิเคราะห์ได้ง่ายแล้วถ้าเกิดกังวลอะไรขึ้นมาเนี่ยดุยก็จะบอกพี่ปุ้ยมาดูหน่อยซึ่งตั้งแต่ทำมาดุยไม่เคยบอกให้มาดูเลยเพราะกูไม่กังวลเลย
ครับ
ดุยบอกพี่ผมไม่กังวลเลยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมันเกิดจากการวางแผน ใช่ดุยก็จะส่งรูปมาดูเนาะ
ใช่
พี่ส่งรูปมาดูประมาณกี่วันวันสองวัน
ใช่
แล้วก็เราก็จัดปุ๋ยไป
ครับ
ปุ๋ยก็ไม่ได้ยากแต่ที่สำคัญครับแม่ดุยไม่ได้อั้นปุ๋ย จัดหนักจัดเต็มได้เลยนะครับเพราะว่าดุยบอกว่าถ้าลำไยประมาณนี้อยากได้ตังลำไยดกต้องทำแบบนี้แล้วก็เป็นผลที่แม่เขาตัดสินใจใช้สุดยอดจริง
มัน โดยรวมแล้วลงทุนอ่ะประมาณ150,000 150,000ขายได้500,000ใช่ทุกอย่างเลยแล้วก็ไม่ได้ทำเองคือจ้างคนงานทั้งหมด
ใช่ คือ จ้างทั้งหมด ใช่จ้างทั้งหมด150,000 อะไรเนี่ย
150,000 ฉีดยาฉีดยาสองถัง
ใช่ ฉีดยา2ถังนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยให้เห็นว่ามันก็คือลงทุนถ้าล้านหนึ่งก็ลงทุน300,000อะ
ครับ ครับ
แต่จ้างหมดนะ
จ้างหมด ไม่ได้ทำเอง
ใช่ครับโอเคนะครับงั้นเดี๋ยวเราลาไปก่อนนะครับก็แปลงลำไยน้องดุยปีนี้เดี๋ยวเราไปลุ้นของแปลงอันนี้ของแม่น้องดุย
ครับของผม
แปลงหลังของดุยอีก
พฤษภาครับ
พฤษภาครับอันนั้น
เก็บ พฤศจิกาปลายพฤศจิกาครับ
ใช่เดี๋ยวนั้นมาลุ้นอีกครับอันนั้นก็ลุ้นล้านกันอีกนะครับใช่ไปก่อนครับ
<laughs> ครับ